ร้องอุ๊ยเลย นัตตี้-วีน้ำหอมเพื่อนซี้ก้อย โพสต์สตอรี่แซ่บมาก หมายถึงใครกันนะ เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจในขณะนี้สำหรับเรื่องราวของนายน้อยนายหญิง นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร หลังมีข่าวลือสงสัยว่าความรักของทั้งคู่อาจจะกำลังมีปัญหาหรือเปล่า แถมฝ่ายชายก็เพิ่งประกาศง้อแฟนสาวกลางงานวันเกิดของพี่สาวคนสนิทอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์บอกว่าคิดถึง อยากให้กลับมา แน่นอนว่าก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันเร็วๆ แต่งานนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะบานปลายไปกันใหญ่ จนโกบอยผู้จัดการส่วนตัวของนิกกี้ต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โกบอยคัชว่า ไปกันใหญ่แล้ว หยุดมโนและคิดกันไปเองครับ 10 โมงพรุ่งนี้ฟังจากปากน้องทั้งสองได้ที่ช่องนิกกี้ณฉัตรและล่าสุดเมื่อได้เข้าไปส่องใน IG ของนัตตี้เพื่อนซี้ของก้อย ก็เรียกว่าทำเอาตาลุกวาว เมื่อเจ้าตัวได้ reply IG ของโกบอย ที่ถ่ายรูปคู่ก้อยกับนิกกี้ พร้อมแปะแคปชั่นชวนสงสัยว่า ไม่มีใครเลิกกันเพราะกลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะ ส่วนวีวิโอเลตก็โพสต์รูปรีฮันน่าที่ยกแก้วขึ้น แล้วเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยประมาณว่า ความยุติธรรมคุณสมควรได้รับ และต่อมานัตตี้ก็ได้ reply IG Story ของวี แล้วเขียนข้อความว่าน้องคะ นอกจากนี้ยังมีน้ำหอมเพื่อนร่วมแก๊งอีกคนที่โพสต์ข้อความสุดแซ่บว่า รำคาญผู้หญิงคนหนึ่งมากเลยอะแต่ก้อยไม่ให้พูดชื่อ ทำเอาในโลกออนไลน์คาดเดากันไปต่างๆนานา ว่าคนที่เพื่อนของก้อยโพสต์ข้อความปริศนานั้นหมายถึงใครกันแน่ จะใช่คนที่คิดหรือเปล่า และต่อมา ดรีมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นกันว่า เพื่อนๆไม่ได้ต้องการให้ใครมาพูดเหตุผลในการเลิกแทนเจ้าตัวค่ะ รอดูในคลิปพรุ่งนี้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องมารอฟังจากปากของสาวก้อยค่ะ